Mr. Green. Welcome to my channel, Hot News.
เจ้าของตึกจ่อฟ้องการไฟฟ้าเล่านาทีมาซ่อมก่อนไฟไหม้สำเพ็ง เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 26 มีย65ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ตลาดสำเพ็งกรุงเทพบริเวณแยกคิคูย่าโดยเปลวเพลิงลุกไหม้บริเวณปากซอยอย่างรุนแรงเบื้องต้นไฟไหม้อาคารบริเวณดังกล่าวเสียหายรวมถึงรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณนั้นก็ได้รับความเสียหายเช่นกัน จากการตรวจสอบเป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นเพลิงกำลังลุกไหม้ลามไปประมาณ 6 คูหาเป็นพื้นที่ร้านขายของเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างดำเนินการโดยมีพ.ต.อ.จักรเพชรพลอยเพชรนินทร์รองผบก.น.6 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.จักรวรรดิเข้าทำการตรวจสอบบริเวณดังกล่าว ขณะเกิดเพลิงไม่เป็นช่วงที่พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนกำลังเดินจับจ่ายซื้อของทำให้ทุกคนต่างวิ่งขนของหนีไฟกันอลหม่านเบื้องต้นสั่งระดมรถดับเพลิงบริเวณใกล้เคียงทั้งหมดมาควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ นอกจากนี้บริเวณที่เกิดเหตุมีรถยนต์ถูกเผาทำลาย 4 คันบริเวณหน้าอาคาร 3 ชั้นที่เกิดเพลิงไม่นอกจากนี้ภายในอาคารที่ไฟไหม้ยังพบร่างผู้เสียชีวิต 1 รายด้วยโดยอยู่ระหว่างตรวจสอบ ทั้งนี้นายสุชาติกิติฤดีกุลเจ้าของตึกเล่าว่าหม้อแปลงนี้เคยระเบิดมาแล้วหลายครั้งล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วได้แจ้งการไฟฟ้าไปก็มาซ่อมแต่ก็ไม่เห็นทำอะไรจนวันนี้มันระเบิดเป็นปัญหาซ้ำซากตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกคาดการมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาท ร้านนี้เปิดมา 6 ปีเป็นสาขาที่ 4 มีการทำประกันอัคคีภัยไว้เบื้องต้นคาดว่าจะฟ้องการไฟฟ้าและจะปรึกษานักกฎหมายอย่างไรก็ตามขณะนี้ตึกดังกล่าวคงใช้การไม่ได้อีกต่อไปและต้องทุบทิ้ง ขณะที่นส.จิตราอัจใจอายุ 34 ปีลูกจ้างร้านขายถุงพลาสติกซึ่งหนีตายออกจากอาคารได้อย่างหวุดหวิดได้เล่านาทีชีวิตว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกา มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตรวจสอบและซ่อมแซมสายไฟบริเวณดังกล่าวซึ่งพาดขนานไปกับตัวอาคารบริเวณชั้น 2 ของร้านค้าในละแวกเดียวกันนี้กระทั่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเดินทางกลับไปตนและผู้ค้า อีกหลายคนสังเกตเห็นว่าบริเวณสายไฟที่หน้าร้านตนเกิดเสียงดังคล้ายไฟช็อตกันทีแรกยังวิจารณ์กันอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่พันเก็บสายไฟให้เรียบร้อยหลังจากทำงานเสร็จหรือไม่สักพักก็มีของเหลวไหลทะลักออกจากหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่บริเวณหน้าร้านก่อนจะมีเสียงระเบิดดังขึ้น2 ครั้งทำให้ตนต้องรีบวิ่งข้ามถนนหนีไปอยู่ฝั่งตรงข้ามจากนั้นแสงเพลิงก็ลุกลามจากหม้อแปลงไฟฟ้าเข้าสู่ตัวอาคารอย่างรวดเร็ว
Many thanks for watching. Please subscribe for more videos.